So the vision of C I M B Thai is to be digital-led bank with ASEAN reach. So our parent C I M B Group is an ASEAN bank. It is the fifth largest bank in uh, Southeast Asia. In C I M B Thai, we are the eighth largest bank. So we are a small bank in Thailand, and uh, our strategy in Thailand is to be focused. Reflected in our vision is to be digital-led and then leveraging our ASEAN reach. So in um, helping C I M B Thai achieve that strategy, we need to basically take the group's direction, work with the local business units and divisions to basically align the plans and resources needed. So if our employees uh, believe in our strategy and are committed to it and contribute to achieving that plan, if they feel happy doing it, I think to me that is a success.
เราดูแลลูกค้าที่เป็นภาคธุรกิจโดยการสร้าง digital platform cover ทั้งต่างประเทศและในประเทศด้วย เรากำลังเป็นตัวกลางในการเชื่อมลูกค้า แล้วก็น่าจะเป็นการเปิดอาเซียนให้คนรู้จัก ซีไอเอ็มบี มากขึ้น ใน ซีไอเอ็มบี นะครับเป็นองค์กรที่ต้องเราเรียกว่ากระทัดรัด การที่จะเข้าถึงผู้บริหารเกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่าย เราสามารถเสนอความคิดเห็นที่สำคัญที่สุดคือเราได้รับการตอบรับ หรือการตัดสินใจจากผู้ใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นธนาคารที่ทำงานแบบสตาร์ทอัพเรามีกฎระเบียบแต่เรามีความยืดหยุ่นณวันนี้เนี่ยธุรกรรมทางการเงินที่เราจะไปกันเนี่ยมันคือดิจิตอลแพลตฟอร์มเป็นหลักละเพราะฉะนั้นในการทำงานกับทีมดิจิตอลเนี่ยเราจะให้เขาเข้าใจว่าภาคธุรกิจเนี่ยการทำธุรกิจแบบนี้มันก่อให้เกิดประโยชน์ยังไงกับธนาคาร แล้วก็ดิจิตอลทีมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งอย่างไรของกระบวนการนี้ทำให้เห็นถึงคุณค่าตั้งแต่ต้นน้ำก็คือภาคธุรกิจยันกระทั่งปลายน้ำก็คืองานที่เขาสามารถส่งมอบให้กับลูกค้าได้
ส่วนตัวก็คือดู สาม ทีมครับ Serve Business ที่เป็นของ Retail แล้วก็เป็นของ Corporate Level ในมุมมองของตัวดิจิทัลเองครับ Hard Skill เนี่ยเราเชื่อว่ามัน train กันได้ ส่วนที่เราจะโฟกัสจริงๆ คงเป็นเรื่องของ mindset หรือว่า soft skill เนี่ยของตัวบุคลากร แน่นอนเขาต้องมีความ open mind เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าทีมที่เนี่ยครับเรามี innovation อะไรใหม่ๆ ให้แบบเรียนรู้กันตลอดเวลา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของตัว interpersonal skill การทำงานแบบ agile เนี่ยการพูดคุยต่างๆนานาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา มันเลยจำเป็นสำหรับการพูดคุยกันพยายามเหมือนกับใส่ mindset ความ flexibility ให้กับน้องอยู่แล้ว ซึ่งความ flexibility เนี่ยแหละ มันเลยไม่ได้เหมือนกับถูกจำกัด scope ว่าโอเคงานที่คุณจะได้รับมอบหมายเนี่ยมันต้องแบบอยู่ในกรอบแค่นี้นะ คุณใส่ passion ว่าเนี่ยทีม Bank ของคุณเนี่ยโอเคมันอาจจะเป็น Bank ที่เล็กที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในระดับอาเซียนเนี่ยเราแบบระดับ ห้า นะ เรามี connection ในเลเวลของอาเซียนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะอะไรอย่างเงี้ยด้วย way of work ของเราเนี่ยแหละที่เราพยายามสื่อออกไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าสิ่งนี้ครับจะพาเราไปสู่ Digital Lead Bank with Asian Reach ได้
ก่อนที่จะมาทำที่นี่ก็คิดว่า bank จะต้องแบบซีเรียส แต่พอมาทำแล้วจริงๆ ไม่ได้เป็นแบบนั้น ก็คือเราจะมี พี โอ ที่ไปคุยกับ Business ให้ แล้วหลังจากที่ได้ requirement มาค่ะ ทีมดิจิทัลก็สามารถทำงานเองได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ถึงแม้ว่าเราจะเป็น bank มันก็ไม่ได้มีผลต่อการทำงานของเราค่ะ เพราะว่าเราเป็นทีมที่แยกออกมาทำแล้วก็เสร็จจบในตัวเอง การทำงานที่นี่ทำให้นิวรู้สึกว่าการที่เป็นผู้หญิงก็ dev ได้ แล้วก็ทุกคนมีโอกาสเท่ากัน คือเพื่อนร่วมงานนะก็จะมีอายุที่หลากหลาย ก็รู้สึกว่าสุดท้ายมันคือเราเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันอะเราไม่ได้มีแบบกำแพงว่าแบบในเรื่องของอายุทุกคนมีเสียงเท่ากัน คนที่จะมาทำงานกับทีมเรานะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่ชอบทำงานใน environment ที่เป็น agile แล้วก็ชอบความรวดเร็ว ถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยก็อาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่อยากเขียนมากกว่าหนึ่งภาษา เพราะว่าเราพยายามทำทีมให้มีความเป็น full stack
Our culture as a whole um, is more regional. We have a flat hierarchy, so employees get to engage with management and staff from various uh, parts of the bank as well as va- various levels, not just in Thailand but also across the region. So I think we offer something differentiated, right, to the talents that we want to attract out there.
ณวันนี้เราเป็นแพลตฟอร์ม provider สิ่งที่เราอยากเห็นในอีกหลาย ๆ ปี สองสาม ปีข้างหน้าคือว่าถ้าเราสามารถเป็นแพลตฟอร์ม banking ของ FinTech แล้วเราสามารถเติบโตไปพร้อมกับ FinTech ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องการทีมงานที่ทำงานแบบ FinTech นะครับ แต่เข้าใจธุรกิจของธนาคาร เพื่อที่ว่าเราจะสามารถสร้างแพลตฟอร์มของธนาคารที่เหมาะสมกับ FinTech เหล่านั้น และนั่นคือคุณ